ครูพรก็จะเก็บดอกมันไป อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะว่าเขางอกใบใหม่ออกมาแล้วเนี่ยจะต้องตัดนะคะตัดตัดทุกๆหนึ่งเดือนนะคะหรืออย่างหรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็สองเดือนก็ได้นะคะต้องตัดใบทิ้งนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพามาอัปเดตนะคะ ต้นกุยช่ายนะคะที่เราตัดไปวันก่อนนะคะนี่นะคะ งอก งอกใหม่ออกมาแล้วนะคะต้นใหม่ออกมาแล้วงามขนาดนี้เลยนะคะ นู่นเลยนะคะเห็นไหม ออกดอกแล้วด้วยนะคะ ไวมากๆเลยนะคะเนี่ยเขาจะไวมากนะคะหลังจากที่เราตัดโคนไปแล้วเนาะ นั่นนะคะ แล้วก็มีดอกแล้วเรียบร้อยนะคะเนี่ยมีดอกแล้ว นี่นะคะ เห็นไหม ไวมากนะคะแต่ตามที่บอกไว้ในคลิปตอนตอนตัดนะคะว่าถ้าไม่ตัดเนี่ยต้นเขาจะเหลืองมากเลยนะคะเหลืองเหมือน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 จะตายไปเลยแหละนะคะ เนี่ยดูดิ เนี่ยเกิดดอกแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ยนะคะ ไวมากเลย วันที่ตัด วันที่เราตัดโคนนะคะที่เราทำสาวให้มันนะนะ <laughs> วันนั้นน่ะโอ้ เหลืองเลยนะคะเหลืองเหลืองเหลืองนะคะ นี่นะคะเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยโอ้ย ตายละ โอ้ยพังหมดเลยนะเนี่ย นี่ใส่ยางทับนะแบนแต่แต่ เพราะว่าที่บ้านเราใช้ใส่ยางนะคะ แบนแต่แต่ นี่นะคะใบใหญ่นะคะก็ ฝากไว้นะคะฝากอันนี้ก็ขอขอแชร์ต่อนะคะขอส่งขอส่งเคล็ดลับต่อนะคะคนที่ปลูกนะคะคนที่ปลูกเพื่อกินนี่แหละนะคะแต่คนที่เขาปลูกเพื่อ เพื่อพาณิชย์นะเชิงพาณิชย์เขาก็รู้เขาอยู่แล้วนะคะ คนที่เขาทำขายเนาะแต่บอกกับคนที่เขาเขาปลูกไว้กินนะคะถ้าเราตัดนะคะใบเขาจะใหญ่นะคะใหญ่แบบนี้แล้วก็ใบเขียวนะคะ เหมือนคลิปที่ที่ผ่านมานั่นแหละนะคะย้อนไปดูนะคะว่าครูพรตัดยังไงนะคะ ตัดยังไงแล้วก็ ตัดแล้วทำยังไงนะคะตัดแล้วใส่ปุ๋ยนะคะใส่ปุ๋ยคอกนี่แหละ เพราะบ้านครูพรเป็น สวนครูพรเป็นเป็นสวนอินทรีย์นะคะเราก็ใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยนะคะหลังจากที่เกิดขึ้นใหม่เนาะ ก็จะลำต้นก็จะกอเขาจะใหญ่แบบนี้แหละนะคะแล้วก็ใบจะใหญ่ขึ้นนะคะสังเกตได้จริงๆนะคะตอนแรกที่เราตัดเนี่ยค่ะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นอวบขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะจะสังเกตได้แบบนี้นะคะ อันนี้แหละนะคะก็ ใครที่ปลูกไว้กินบางคนอาจจะปลูกในกระถางหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ทำเหมือนคุณพรนี่แหละนะคะอย่าปล่อยให้เอ่อขึ้นโคนนานๆนะคะแล้วก็อย่าปล่อยให้เหลืองนะคะ ต้องตัดนะคะประมาณยังไงก็แล้วแต่นะคะอย่าเกินหนึ่งเดือนหรืออย่าเกินสองเดือนแล้วกันอะให้ให้ยาวๆเลยนะคะหนึ่งเดือนถ้าลืมไม่เป็นไรก็พอเดือนที่สองแล้วอย่าให้เกินนั้นนะคะต้นจะเหลืองเลยนะคะเหลืองแล้วก็เหมือนจะตายเนาะ คือสรุปคือหนึ่งเดือนกว่าๆหรือไม่เกินสองเดือนเนี่ยต้องตัดนะคะต่อจะให้เราไม่มีอะไรที่จะไปทำเมนูอาหารนะคะเราก็ต้องตัด เพราะว่ามันได้เวลาของเขาที่จะให้ตัดนะไม่งั้นเขาก็จะโทรมนะคะ อันนี้ก็เป็นบอกนะคะบอกเคล็ดลับนิดนึงสำหรับคนที่ ปลูกกินนะคะเราจะไม่บอกคนที่ปลูกขายนะคะเพราะว่าปลูกขายเขา เขาก็รู้อยู่แล้วนะคะคนปลูกขายเขาจะเก่งมากนะคะเชิงพาณิชย์นะเนาะ นี่นะคะ นู่นเลยนะคะ ควรปลูกแค่แปลงเล็กๆเองนะคะแต่ยาวๆนะ นู่นเลยนะคะถึงนู่น อันนี้เป็นแปลงใหม่เนาะที่เราปลูกแต่ว่าแปลงเก่าแปลงเก่าของเราก็จะแปลงก็จะใหญ่มากๆเลยนะคะอันนั้นอันนั้นเรายังไม่โละนะคะตอนแรกจะโละก็ก็ยังไม่โละนะคะยังไม่โละ อันนั้นมันจะอยู่ไกล <coughs> ไกลบ้านนะคะอยู่ท้ายสวนก็ขี้เกียจเดินไปนะคะก็เลยแบ่งมาปลูกตรงนี้นะคะ <laughs> เวลาเก็บก็ได้เก็บเก็บใกล้ๆครัวเนาะก็เลยย้ายย้ายมาตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะสังเกตว่า สังเกตว่าต้นจะใหญ่มากเห็นไหม แล้วก็เขียวนะคะเขียว บางคนก็จะเก็บดอกมันไป มันมันมันก็เกิดไม่เยอะเท่าไหร่นะคะดอกก็ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า ก็ก็ต้องไอ้นี่นะก็ต้องเก็บเนาะปล่อยให้แก่ก็เสียดายนี่นะคะ ดอกมันเกิดนานแล้วเนี่ยไม่ได้มาดู ลืมอัปเดตให้ดูเลยนะคะ ลืมไปเลย อัปเดตแต่ว่ามันมันขึ้น เอ่อ ห้าวันแรกนะนอกนั้นก็ลืมไปแล้วเนาะ นะคะ นะคะ เดี๋ยวควรก็จะเก็บต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยว <coughs> อยากจะลงคลิปสั้นๆนะคะไม่อยากลงยาวมาก นี่นะคะ <coughs> ไวมากเลย งอกใบใหม่ปุ๊บก็ออกดอกเลยนะคะ <coughs> ทันกินทันกิน ต้นจะใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วจะเมนูที่เราทำประจำจะเป็นผัดหมี่นะคะ แล้วก็ใส่ ใบต้นกุยช่ายเยอะๆนะคะ มันอร่อยนะคะ มันอร่อยจริงๆ อืมนะคะ ก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็ ก็แชร์ต่อนะคะ ช่วยแชร์ต่อนะคะว่าการปลูกกุยช่ายนี้ทำยังไงนะคะ ทำยังไงตามที่พรบอกนะคะ นี่นะคะ ตอนแรกที่เราปลูกเราปลูกแค่เอ่อ เอ่อสองแขนงนะคะ ตอนที่เราตัดมานะคะสองแขนงเนี่ยดูกอเขาใหญ่มากเลยนะคะ ไม่ใช่กอเล็กๆนะคะ กอใหญ่มากแล้วก็ใบใหญ่เนาะ นี่นะคะ อันนี้เราไม่ได้ใช้ใช้สารเคมีนะคะ อันนี้เป็นปลูกอินทรีย์เนาะ นี่นะคะ กอใหญ่ มันแตกออกมาแบบเยอะคล้ายๆหอมนะคะคล้ายหอมแดงนะคะ การเจริญเติบโตของเขาจะคล้ายๆหอมแดง จะใหญ่แบบนี้แหละกอใหญ่